สวัสดีครับมาดูมาเก็ตอา a l ส s ิตประจำวันพฤหัสที่11พฤษภาคม0อง2023กันสํากันสำหรับยูโรนะครับเมื่อ2-3วันที่แล้วเราเห็นว่าเซ l ล์แอคทีฟที่ value area high นะครับลงมาสู่ target ก็คือ value area low หลังจากนั้นเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่า buyer กลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่งบริเวณ value area low นะครับแต่ว่าก็ติดอยู่ด้านบนไม่สามารถไปได้เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็ราคา b a l านซ i n g อยู่ระหว่าง initial support แล้วก็ initial resistance เพราะฉะนั้น market context ของยูโรไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรราคายังติดอยู่ในบาลานซ์เสี่ยใหญ่18วันโดยวันนี้นะครับก็มีสิทธิ์สูงเอนกันที่ราคานั้นจะยังบาลา n c i n g อยู่ระหว่าง initial support แล้วก็ initial resistance zone แต่ถึงแม้ว่าจะเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance เราก็น่าจะเห็น seller active ได้อีกที่โซนด้านบนบน,นะครับเช่นเดียวกันกันกบด้านล่างถ้าราคาเบรกลงมาใต้ initial support ก็มีสีสูงที่เราจะเห็นไบโอแอคทีฟนะครับนี่คือยูโรพาราล่าเมื่อวานนี้ในช่วงลอนดอนเซชั่นจะเห็นว่าราคานั้นบาลานซ์ซิงอยู่ในกรอบแคบแคบแต่พอหลังข่าวออกข่าวฝั่งสหรัฐออกปุ๊บเราจะเห็นว่าไบเออพยายามเอาราคานั้นเบรกเอาขึ้นไปเหนือบาลานซ์เียซึ่งบาลานซ์เสถียตอนแรกอยู่นี่พยายามเบรกขึ้นไปแต่เบกขึ้นไปไม่ได้นะครับเบกไม่สําเร็จราคาแบ็กกลับเข้ามาเทรดอยู่ แถวแ h v n แล้วก็ไม่ไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นราคายังติดอยู่ในบาลานซ์เซเรีย5วันนี้นั่นหมายความว่าเราจาเป็นต้องโฟกัสไปที่กูเทรดโลเคชันเทรดที่กูเทรดโลเคชันนะครับแล้วก็อย่างที่คุ้นเคยกันดีอยู่เมื่อไหร่ที่ราคานั้นบาลานซ์ซิงอยู่ในกรอบกูเทรดโลเคชันก็คือ value area high แล้วก็ Balance Area high เช่นเดียวกับด้านล่าง value area low แล้วก็ Balance Area low นะครับนี่คือพาราล่า ทองคาเองก็ไม่ไปไหนเลยนะครับบาลานซ์งอยู่ในกรอบแคบๆถึงแม้ว่าจะมีข่าวเมื่อวานนี้แต่ก็ไปไม่ได้ขึ้นไปปุ๊บโดมรีเจแบ็กกลับลงมาบาลานซ์ยงอยู่ในกรอบแคบๆเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็จะเทรดยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าสังเกตดูยให้ดีเราจะเห็นว่าไบเออร์พยายามเอาราคานั้นโฮอยู่เหนือ value area high นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่จะเป็นเหมือน smaller time frame inflection point ราบใดที่ราคายังโฮอยู่เหนือ i n i t i a l support มีสิสูงที่ราคานั้นจะบาลานซิ่งอยู่เหนืออิ i t เชียลส p ทแต่ถ้าราคานั้นเบรกลงมาใต้า n n t t i l s u u p p r t t ก็จะมีสสูงที่เราจะเห็นราคานั้นลงไปสู่ด้านล่างโดยอาจจะเห็น b i o ออร์แอคทอีกรอบหนึ่งนะครับที่โลของ,ของวันที่5นี้หรืออาจจะลงไปต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นสั้นๆสำหรับทองคำ ดาวโจนนะครับหลังจากที่เราฟอร์มบาลานซ์เซเรียหกวันค่อนข้างชัดเจนแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่มีข่าวสำคัญออกราคาขึ้นไปสู่ value area high โดน Reject นะครับแบกกลับลงมาสู่ value area low ที่ซึ่ง b บ y e r กลับเข้ามาแอคทีฟแต่ถ้าสังเกตดูใหดีนะครับ Volume Profile เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงส่วนนี้ยังเป็น low volume Node อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้ราคาขึ้นไปไม่ได้เราอาจจะเห็นเซลเลอร์พยายามเอาราคานั้นเบรกลงมาต้อินิเชตส์ส p อร์ตหลังจากเบรกแล้วเราอาจจะเห็น b a l านซิ่งอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับเพื่อบิววอลลุ่มตรงนี้ให้เต็มซึ่งลักษณะนี้นะครับเราเรียกมันว่าพ o ร r ส t r u c เ u r e ถ้ากับว่าถ้าราคานั้นเบรกลงมาต้อินิเชตส์ p p อร์ตพ o ร์ส r รักเจนี้อาจจะโดนถมให้เต็มนะครับโดยการบาลา n c i n g อยู่บริเวณนี้ หรืออาจจะลงไปต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือมาเก็ตอาราลสีปรจจำวันนี้ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลาการการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ